สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อวานนี้มีผู้โชคดี มีผู้เห็นคลิปนี้บ่น้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับยายวันซื้อแต่โตตรงบ่กลับเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ไปกลับอยู่ในถ้ำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในถ้ำเนาะ เราก็ต้องซื้อกลับไปกลับมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 81 82 83 38 83 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับจับชุดล่าง งวดประจำวันที่ 16 นี่ เลขหกหางเข้าไปที่ 83 38 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮาลุยต่องวดใหม่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทำเสร็จแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย สำหรับเลขล่างของเฮาก็เข้าโตกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เข้าโตกลับ มันออก 38 ยายวันซื้อ 83 งวดนี้อย่าให้พลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 เดือนธันวาคมนี่เลขสิออกสามงวดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่ 1 วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 30 เลขที่ได้มา เลขหกหางหกโต 8008 9009 00 1881 9119 1001 แต่ว่าเลขวิ่งล่างนะ วิ่งล่างคือจั่งได้ 8 ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวไหนเนาะ งวดที่แล้วนี่วิ่งล่างตัวเดียวได้ 3 ค่ะ กับได้ 3 ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรหนึ่งได้ 1 สูตรหนึ่งได้ 3 งวดนี้สูตรหนึ่งได้ 8 สูตรหนึ่งได้ 1 หรือมันสิมา 8118 หรือค่ะพี่น้องเอ้ย กลับนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กลับด้วยนะคะ กลับไปกลับมา 8008 8118 9009 9119 00 แล้วก็ 0110 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่มันเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขไอ้ชุดจับชุดล่าง 83 38 มางวดนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลุยกันต่อค่ะ บ่เป็นการเสียเวลานะเฮาเนาะ เลขออกเมื่อวานมื้อนี้ก็คำนวณลงให้เลย เพื่อสิได้ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สำหรับจับชุดล่าง งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 ปี 67 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คือเก่าล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่แวะเวียนเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าล่ะค่ะ ลอตเตอรี่ซื้อแต่ 83 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 38 บ่ได้เอา นี่มันก็มักตรงๆ เนาะค่ะ ลืมคาว ลอตเตอรี่มันแพงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อใบหนึ่งสิ 100 ก็ต้องได้ 2,000 คันเฮาไปมุดดิน เฮาก็สิได้ 6,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ไปมุดใต้ดินเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นดอกบักถั่วฝักยาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วกำลังเกิดกำลังงาม งวดประจำวันที่ 12 วันที่ 1 เดือน 12 นะคะพี่น้องค่ะ หลังจากเบิ่งบรรยากาศฝนตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีมาก 5 โมงแลงฝนตก เขาก็แล้วบางหนึ่งหั่น พามาชมสวนเขียวชอุ่มสดชื่นดีขนาด บักเขือก็กำลังเป็นดอก กำลังเป็นหน่วยออดปอดแอะแปะ ยังบ่ได้พอสุก ถึกฝนแล้ว มันก็สิงามอุ้มตุ้ม บักนาวพวงนี้ก็ พวงนี้เริ่มโลนไปแล้ว เหลืออยู่หน่วยเดียว ยังพวงนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บักหุ่งเฮาก็ยังอยู่เด้อค่ะ สองต้น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้องค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ